ก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับอยู่ armPKube แล้วก็รายการจะทุยแล้วก็รายการสาระที่ไม่มีนะครับ โอเค ผมทุยอีกแล้ว ไม่เหมือนไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะ ไม่ถุย เออเอ้ยไม่ใช่สิ คลิปที่แล้วถุย เออ ไม่ถุยไม่ถุยไม่รู้แหละ ก็มาดูครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำมาสคอตเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่รูปเลยแล้วก็กดนี่นี่นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันก็เท่ไหมล่ะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ ช่องผมก็ armPKube armPKube มาสคอตแบบนี้เท่ๆ ใครๆก็ทำได้ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ไง ผมผมเด็กผมก็ต้องทำได้ ท่านผู้ชมก็ต้องทำได้แน่นอนใช่ไหมครับล้านเปอร์เซ็นต์ ก็กดออก เดี๋ยวลบอัลบั้มก่อน อ่า เดี๋ยวให้เรามีอยู่สองแอปนี้นะครับ แอปนี้ก็จะคืออะไรนะ Gacha Studio นะครับ Gacha Studio ผมจะขึ้นรูปไว้บนนี้นะครับ อ่า พอ Gacha Studio ไปแล้วนะครับ แอปที่สองนะครับ Pixel Lab ผมจะขึ้นรูปไว้นะครับ อ่า โอเค ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่ Gacha Studio เลยนะครับ กดไปเลย เรามาเอาในนี้นะครับ ก็มันเท่ดี พอเรากด เอ่มกดเข้ามาแล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มันจะมีตัวให้เลือกนี่ไงตัวผม มีตัวผู้หญิงด้วยนะนี่ ตัวผู้หญิงก็สวยนะ นี่บัตเตอร์ไฟน้องเนยนะครับ <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเพิ่มตัวใหม่เราก็เอาตัวที่มันมีให้นั่นแหละครับ ถ้าเราอยากเป็นผู้ชายให้เรากดอันนี้นะครับ อะไรอะ preset นะครับ เอ่อมันก็จะมีให้เลือก male แล้วก็แฟ female female แล้วก็เมา เมาอะไรล่ะ เมายากันยุงแม่เมาอะนี่นะครับ แบบนี้มันก็เป็นตัวของผู้ชายนะครับ นี่แบบนี้ก็จะเท่ออกนะน่ารักน่ารักดี นี่แบบนี้ก็ดูโหดไป นี่แบบนี้ก็เท่นะ ผมก็จะสอนเป็นแบบของผู้หญิงเขาก่อนนะครับ ให้เกียรติแก่ผู้หญิงก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นตัวก็น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เป็นตัวส่วนตัวชอบสีฟ้านะครับ เอิ่มพวกของพวกแฮไม่เอาอะออกไปเฮ้ปกป๊อบ เอิ่มหัวล้านไม่เอา <laughs> หัวล้านกันเลยทีเดียว เอาผมสั้นนะครับ ผมสั้น ผมรู้อันนี้วิธีการแต่งตัวของผมนะ ผมเอิ่มอะไรวะเนี่ย ออกไป เออ มันดูโลกของโลกตานะครับ นี่นะครับก็จะเท่ๆนะนี่นะครับเข้ากับชุดเลยนะครับ นี่ก็ออกหมอหมอตรงด็อกเตอร์หน่อย ถ้าจะเอาแบบนี่นะ <laughs> โป๊โป๊ไม่เลย <laughs> เอ่ม นี่นะครับ ชุดน้องเนย นี่นะครับ นี่น่ารักเลย <laughs> ยกเว้นลูกกระตวยหัวคา ลูกกระตา นี่นะครับ น่ารักเลย เอ๊น่ารักเลย อ่า อืม การแต่งตัวของผู้หญิงก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ถึงท่าทางจะเอาแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะ นี่แบบนี้ก็ได้ นี่เป็นผมผมก็ชอบท่านี้นะ เอาตัวใหญ่ไปเลย นี่ของผมท่านี้ อะไรนะ บัต บัต battle ready อ๋อ เตรียมพร้อมที่จะแบบต่อสู้กันอะไรประมาณนี้ นี่ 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 มีหลายท่านะคะ อันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> นินจา <laughs> ให้เหมือนหน้าลูกโตเลย เออ นี่ นี่นะ เท่มากเลย นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนพวกผม เอิ่ม อะไรวะเนี่ย พวกผมอะไรแบบนี้ก็สามารถแต่งได้นะครับ นี่นะครับ สามารถแต่งได้ นี่หูกระต่าย เท่มาก มันก็จะมีให้เลื่อนตรงเนี้ย เห็นไหมหมดรี แล้วก็เน็ก เน็กไป แล้วก็จะมี เอ้ย มีเขาไม่เอา นี่มงกุฎบนหัว นี่ เอาหู เอ่ม เอาหูกระต่ายดีกว่า อ่ะ อืม มัน เอ้ย อันอื่นทำไมมันเท่จังวะ อันอื่นทำไมมันเท่จัง เอาหูกระต่ายแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราเสร็จแล้วเราก็กดแบ็กนะครับ ถ้าเราได้ตัวที่ชอบแล้วให้เรากดลูกตาแบบนี้นะครับ ปึ๊บ พอกดลูกตาเสร็จแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมกดแคปหน้าจอนะครับ อ่า เราก็ได้ไปแล้วรูปหนึ่ง แล้วก็กลับมาที่เดิม แล้วก็ออกเกมเลยนะครับ ส่วนสำหรับคนที่เป็นผู้ชายก็ ก็ประมาณนี้ครับ กด preset แล้วก็กดไปที่ มอล แล้วก็เปลี่ยน รูปตามใจชอบเลยนะครับ นี่ มีหลายแบบเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมก็ไปเลือกเอาเอง แล้วก็แต่งตัวเอาเองนะครับท่านผู้ชม กดออกแม่งเลย อ่า พอกดออกมาแล้วกดลบซะด้วย ถ้าเราจะทำให้มันมีแสงรอบตัวนะครับ ให้เราเข้า Pixel Lab พอเราเข้า Pixel Lab มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมทำอะไรทิ้งไว้ก็กดยกเลิกนะครับ Pixel Lab ก็เหมือนเดิม อันนี้ลบก่อน อ่า ลบก่อน ให้เรา ให้เรากดที่สามจุดด้านบนนะครับ กด เอิ่ม ไม่ละ กด From Gallery เอ้ย ไม่ใช่สิ เออ ให้ทำ ให้ท่านผู้ชมกดออกก่อนนะครับ พอท่านผู้ชมกดออกมาเสร็จแล้วนะ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาที่ Google นะ ท่านผู้ชมอย่าคิดอะไรบ้าๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่คนอย่างนั้น ผมมันไม่ใช่คนอย่างนั้น เห็นไหมมีแต่ YouTube YouTube Studio อะไร Remove บี จี ฟ้าม่วง เอิ่มพอเรากดเข้ามาที่ YouTube เอ้ยไม่ใช่ YouTube สิ อะไรนะ Google แล้วเราก็พิมพ์มาที่เว็บนี้นะครับ R E แล้วก็ M O V E B G เป็นแอปที่ลบพื้นหลังนะครับ เรากดเข้าไป remove บี จี เลยนะครับ กดไปเลย กดแล้วก็กดเข้าไปเลย มันเป็นแอปลบพื้นหลังนะครับท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมก็เอ่มนี่นะครับ พอมันเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมเราเราก็อัปโหลดนี่นะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างที่แบบตัดแล้วนะครับ เรา แล้วก็แบบสามารถเอาไปเพิ่มแบบแบบอะไรนะ ทำพวกแบรนด์ขนมขนมอะไรเราได้นะ เรากดอัปโหลดเมแกงนะครับ เอิ่มรูปอะไรวะเนี่ยเต็มเลย เราก็ เอิ่ม <laughs> รูปพี่เฟรม เต็มไปเลย เอิ่มนี่แล้วเรากดมาที่นี้แล้วเรากดที่ล่าสุดนะครับ มันก็จะเป็นอันนี้นะครับ กดที่อันนี้เลย รูปเรา รูปเรา รูป นี่นะคะ มันก็จะลบพื้นหลังไปให้เลยอัตโนมัตินะครับ แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ ปั๊บ อ่า พอดาวน์โหลดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เอ่อดาวน์โหลดไฟล์ในโคมแล้ว ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์โอเค แล้วกดลบแอปไปเลย แล้วก็เข้า Pixel Lab นะครับ ครับพอเข้า Pixel Lab มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้เราให้ท่านผู้ชมกดที่ สามจุด กดที่ ยู เอส หรือด้านบนสุดนะครับ Gallery เนี่ย มันจะมีคำว่า Gallery ท่านผู้ชมอาจออกจะอ่านออกหน่อยนะครับ มีอันไหนสีขาวบ้างนะจ๊ะท่านผู้ชม สีขาว สีขาว สีอะไรวะเนี่ย จะทำอะไรกูไม่ได้หรอกนะ กูรู้อยู่นะ กูรู้นะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี มีคำว่า hot อยู่ เอามันห่างจากคำว่า hot ไหม เออ นี่ เราก็จะได้สีขาวแล้วนะครับ ปุ๊บ นี่ มันก็จะเป็นพื้นหลังสีขาวล้วนๆเลยนะครับ ให้เรากดที่เมแก เอ๊ะ มีแกง เออ เอ้ย เดี๋ยวดิ เรากดที่ไอ้ตรงกลางเนี่ย เห็นไหม ตรงกลาง แล้วกดที่ import นะครับ กดที่ import แล้วกดที่อันที่เราโหลดมานะครับ screenshot นี่มันก็จะเป็นไอไออันนี้นะครับ ให้เราตัดแบบนี้นะครับ ตัดตัดก็เผื่ออย่าโดนตัวมันนะ ถ้าโดนตัวมานี่ไอชิบหาย อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม ให้เรากดถูกต้อง มันก็จะได้ไอตัวนี้มานะครับ ฮ่า น่ารักกันเลยทีเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่ารักมาก น่ารักมาก อ่า พอมันได้ เอิ่ม ไอตัวนี้มาเราก็ขยายนะครับ พอขยายเสร็จแล้วใช่ไหม เอ้ย ทุย ขยายเสร็จแล้ว แล้วเราก็กดที่ เอิ่ม copy อ่า มันมีจะมีอยู่สองตัวใช่ไหม พอกดที่สองตัว กดที่อันนี้นะครับ ไอ้ด้านบนที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มันวางซ้อนกันอยู่ตรงใต้ล่างสามจุดนะครับ แล้วเราก็กด ปิดไปอันนึงก่อน อ่า กดปิดไปอันนึงก่อน กดปิดแล้วนี่ เอิมไออันเนี้ยผมอยากรู้ว่ามันเอาออกยังไงอะ ผมอยากรู้ว่ามันเอาออกยังไง กดปิดไปแล้วใช่ไหม โอ้ย ไม่ต้องละ จบจบไป กด import ใหม่ กด import ใหม่นะครับท่านผู้ชม อันนี้เอาใหม่ เรามาที่ตัวแรกกันต่อเลย กันก่อนเลย มันอาจจะมีอะไร นี่เราได้ตัวแรกมาแล้วใช่ไหม อ่า ได้ตัวแรกมาแล้วใช่ไหม ให้เรากดที่ ไอตัวเนี้ยแหละ แล้วให้เราเลื่อนไป กดตรงกลางเลื่อนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ เจออันไหนนะ เจอ stock ไอ้ stock stock ไอเห็นไหมเนี่ย stock เนี่ย S T R O K E เนี่ย stock เนี่ย เรากดที่ stock นะครับ เรากดเปิด ปั้ง เราจะเลือกสีขอบ ขอบ ขอบตัวสีฟ้าเป็นสีอะไร ผมก็จะเอาเป็น เอาเป็นสีม่วงแล้วกัน นี่ สีม่วง นี่ สีฟ้า มีสีนี้ด้วยนะ มีหลายสีเลยนะครับ ให้เลือกนะครับ ถ้าเอาเราจะเอาสีอะไร ผมเป็นเอาสีนี้แล้วกัน ปั๊บ พอกดเสร็จปุ๊บ ไออันนี้รำคาญมากเลย เอาออกไงวะ เอิมเรากดเสร็จปุ๊บ ให้เราเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บ จนกว่าจะเจอ shadow นะครับ shadow ก็คือเงา นี่มันก็จะมีเงา แต่เราก็เลือกเงาให้มันเป็นสีเดิมนะครับ ปุ๊บ นี่มันก็จะเหมือนมีแสงรอบ อันนี้เราเปิดเป็น เอาสักสิบ สิบห้านะครับ ประมาณสิบห้า อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ให้เราเลื่อนมาด้านนี้นะครับ ติดเอาประมาณติดลบเจ็ดนะครับ อืม แปด เจ็ด นี่นะครับ ติดลบเจ็ด แล้วเราก็อันนี้อะไรวะเนี่ย เอ้ย อันนี้ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ไม่เอา ไม่ดี ไม่เอา ไม่ดี ไออันเนี้ยเอาออกไปยังไงวะ อ่า พอได้ศูนย์แล้วใช่ไหม เราก็กดถูกต้อง ปึ๊บ อยากจะรู้วิธีเอาออกมากเลยเนี่ย เอาออกไงวะ <laughs> กว่าจะรู้ แล้วเรากดที่ inner shadow นะครับ กดเปิด แล้วกดที่เดิมเลย สีเดิมของเรา กดนี้ อันนี้ผมแนะนำเอา เอาสักประมาณ ยี่สิบ นะครับ นี่ ยี่สิบ แล้วกดอันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ย กูตกใจหมด โอ้ อันนี้ข้างบนด้วย อืม เอาสกูไม่กล้าเล่นตัวละครกูเลย พอได้แล้วแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดตรงนี้ปุ๊บ อ่า พอได้เราตัวแรก แล้วเราก็บวก เอ่อ เอาเป็น import เหมือนเดิมนะครับ กด import แล้วก็กดตัวละครเราเหมือนมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ ให้เรากดอันนี้ย่อมาหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่เกิดการผิดพลาดเหมือนเดิม เราก็ขยายให้ตัวใหญ่เท่ากัน ก็สังเกตเอานะว่าตัวมันใหญ่เท่ากันหรือยัง ผมว่าน่าจะเท่ากันแล้วนะ ให้เรากดมาที่ตัวนี้แล้วก็กดที่ Stroke เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้า เอ่อ เอาฟ้าแบบไหนดี เอาฟ้าแบบนี้แล้วกัน พอกดได้ฟ้าแบบนี้แล้วนะ ให้เรากดเพิ่มมาหน่อยนะครับ นี่เอาสักประมาณนี้นะครับ เอาผมแนะนำ ผมแนะนำสาม อ่า ผมแนะนำสาม สาม แล้วกดที่ Shadow กดนี้นะครับ มันเป็น มันจะเป็นพื้นหลังสีดำ ให้เรากดสีของเรานะครับ ป้าม นี่ <laughs> ให้เรากดที่อันนี้เอาสักประมาณ ยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ ไออันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ให้เรากดมา เจ็ดเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดเท่ากันนะครับ ไออันนี้อะไรวะ เอ้ย ไม่เอา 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 อันนี้ไม่เอา อ่า เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหม ถ้าเรากดไอตัวนี้ กดมาที่ เอิ่ม อันไหนวะ จำไม่ได้ อืม ยางลบใช่ไหม แล้วเราก็กด กดลบไปครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ลบไปประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ลบไปเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เรากดถูกต้อง แล้วก็เอามาวางที่เดิมนะครับ นี่เราก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ ก็ดูน่ารักน่าชังเลยทีเดียว เรามันก็จะสวยแล้วกดนี้กด กดอันนี้ เอ่มกดอันนี้ กดรวมกัน อ่า มันก็จะรวมกันแล้วใช่ไหม พอรวมกันแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห โคตรสวยเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็เอาไปทำกันได้นะครับ ผมก็จะทำแบบนี้ นี่ ตัวเล็กนิดนึง ตัว ตัว ตัวใหญ่ๆนี่แหละ ตัวเล็กๆ อ๋อ สักประมาณ นี้ละกัน แล้วก็ เอาตรงนี้นะครับ ผมก็เขียนว่า เอ่อ A R M P Q U B E กดตกลง เออ มันมองไม่เห็น มันทำยังไงดีนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันมองไม่เห็นแบบนี้นะ ให้เรากดตรงนี้ ให้เรากด เอ่ม เอ่ม อ้อ นี่ไง กดที่ ที่ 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 โต๊ะ กดเปิด อ่า มันจะเป็นแบบมี ลูกศรอะไรเราใช่ไหม เรากดที่สีเรา กด กว้างๆ เข เข เขหน่อยนะครับ ผมจะไม่เขมากเกินไปนะ แล้วก็ Shadow เรากดเปิด เราก็ใช้สีเดิมเราเลย สีเดิมเรานี้ ความ ความเข้ม ความเข้มเอาประมาณนี้แล้ว ละกัน นี้มันก็ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเอาเป็นแบบ สีเขียวแบบนี้หน่อยนะ อืม นี่ก็กดเปิดไป กดเปิดไป สีฟ้านี้ มันก็จะดู แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ตัวอย่างที่ให้ท่านผู้ชมลองลองไปลองทำกันดูนะครับ เพราะว่ามันจะสวยมากนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ armPKube สวัสดีครับ เย้ฮู้